สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกันกับครูบอสนะครับในวิชาดนตรีนะครับ วันนี้นะครับ จะมาเรียนกันในเรื่องของเครื่องดนตรีประกอบจังหวะ และเครื่องดนตรีที่ประกอบจังหวะหน้าทับนะครับ เครื่องดนตรีที่ประกอบจังหวะและหน้าทับนะครับ เป็นอย่างไรแตกต่างกันอย่างไร เราไปชมกันเลยครับ จังหวะคืออะไรนะครับ จังหวะก็คือความสั้นยาวของเสียงที่ใช้กำหนดความช้าเร็วของเพลงนะครับ จังหวะเป็นองค์ประกอบของบทเพลงที่มีความสำคัญนะครับ สามารถบอกถึงอารมณ์ของบทเพลงได้ว่า บทเพลงนั้นมีลักษณะเป็นอย่างไร ให้อารมณ์ความรู้สึกอย่างไรนะครับ เมื่อเราฟังเพลงที่มีจังหวะช้า เราจะรู้สึกผ่อนคลายและสบายใจใช่ไหมครับ แต่เมื่อเราได้ฟังเพลงที่มีจังหวะเร็ว เราจะรู้สึกตื่นเต้นคึกคักและสนุกสนาน เครื่องดนตรีนะครับที่ใช้บรรเลงกำกับจังหวะนะครับ มีอยู่2จำพวกนะครับ อย่างแรกคือจำพวกที่บรรเลงประกอบจังหวะหรือกำกับจังหวะอย่างเดียวนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือ บรรเลงประกอบจังหวะโดยใช้เป็นในรูปแบบหน้าทับนะครับ หรือรูปแบบการตีกลองนั่นเองนะครับ เครื่องดนตรีชิ้นแรกนะครับที่ใช้ประกอบจังหวะนะครับ นั่นก็คือฉิ่งนะครับ นักเรียนคงคุ้นเคยกับเครื่องดนตรีชิ้นนี้เป็นอย่างดีนะครับ จะมีเสียงดังกังวานนะครับ เสียงฉิ่งและเสียงฉับนะครับ ใช้บรรเลงประกอบจังหวะหรือกำกับจังหวะในวงดนตรีนะครับ เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ กรับนะครับ กรับหรือกรับเสภานะครับ ก็จะมีหน้าที่ เคาะจังหวะตกของวงดนตรีนะครับ ก็คือเป็นจังหวะหลัก ให้กับวงดนตรีไทยนะครับ จะบรรเลง ควบคู่ไปกับฉิ่งนะครับ แต่ว่าจะบรรเลงพร้อมกับเสียง ฉับนะครับ เวลาตีฉิ่ง ต่อไปนะครับมีฉาบใหญ่แล้วก็จะมีฉาบเล็กนะครับ ก็จะมีเสียงที่ เล็กแหลมกว่าฉาบใหญ่นะครับ ต่อไปนะครับโหม่ง หรือฆ้องโหม่ง วิธีบรรเลงโดยใช้ไม้ที่มี ลักษณะนวมนะครับ หรือไม้นิ่มๆ ตีบริเวณปุ่มตรงกลางใบโหม่งนะครับ ต่อไปนะครับโหม่งสามใบ ใช้วิธีบรรเลงแบบเดียวกับฆ้องโหม่ง แบบเมื่อสักครู่นะครับ แต่จะมี จังหวะที่แตกต่างกันนะครับ ต่อไปนะครับ กังสดาล มีรูปทรงคล้ายกับระฆังนะครับ แต่มีรูปร่างที่เรียบแบนหนาประมาณ 2 เซนหรือ 1 เซนนะครับ จะให้เสียงเล็กแหลม ดังนะครับ โบราณใช้ประกอบในวงปี่พาทย์โบราณ หรือวงปี่พาทย์ที่มีการใช้เพลงภาษานะครับ ต่อไปนะครับกับแกบนักเรียนอาจจะไม่เคยได้ยินหรือ ไม่เคยเห็นเครื่องดนตรีชิ้นนี้นะครับ ปัจจุบันนี้ ก็หาชมได้ยากนะครับ จะใช้บรรเลงในวงปี่พาทย์ที่ใช้ บรรเลงเพลงที่ออกสำเนียง ต่างชาตินะครับ ต่อไปนะครับเป็นเครื่องดนตรี ที่ใช้บรรเลงกำกับหรือประกอบจังหวะหน้าทับนะครับ บรรเลงประกอบหน้าทับบรรเลงหน้าทับประกอบจังหวะนั้นก็คือเครื่องดนตรีจำพวกกลองทั้งสิ้นนะครับ จะเป็นการบรรเลงประกอบจังหวะที่เรียกว่าหน้าทับนะครับ เครื่องดนตรีชิ้นแรกนะครับ นั่นก็คือ ตะโพนไทยนะครับ การบรรเลงหน้าทับนะครับ ก็จะมีเฉพาะเจาะจงในแบบของกลองรูปแบบนั้นๆนะครับ ส่วนของกลองตะโพนใบนี้นะครับ ตะโพนไทยนะครับ ก็จะใช้หน้ากลองนะครับ ทั้งสองด้านในการบรรเลงหน้าทับนะครับ เครื่องต่อไปนะครับ กลองทัด จะมีเสียงที่ใหญ่ดังกังวานและหนักแน่นนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ กลองสองหน้า จะมีลักษณะคล้ายกับตะโพนนะครับ แต่ว่ามีขนาดลำตัวที่ผอมและยาวกว่านะครับ เสียงก็จะแตกต่างกันนะครับ และวิธีบรรเลงก็จะแตกต่างกันนะครับ ลำดับต่อไปกลองแขกนะครับ จะใช้บรรเลงทั้งหมด 2 คนนะครับ คนละ 1 ใบ จะแบ่งเป็นตัวผู้ 1 ใบ ตัวเมีย 1 ใบนะครับ ไม่ใช่ผู้หญิงตี 1 ใบ ผู้ชายตี 1 ใบนะครับ แต่กลองนะครับจะแบ่งเป็นตัวผู้และอีกใบหนึ่งจะเป็นตัวเมียนะครับ จะให้เสียงที่แตกต่างกัน เวลาบรรเลงก็จะบรรเลงพร้อมกัน และจะเกิดการประสานเสียงกันนะครับ เป็นหน้าทับนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ โทนรำมะนา โทนรำมะนานะครับ จะใช้บรรเลงในวงเครื่องสายหรือวงมโหรีนะครับ จะให้เสียงที่เบากว่ากลองแขก แต่ว่าเสียงคล้ายคลึงกันนะครับ วิธีบรรเลงใช้ผู้บรรเลงเพียงหนึ่งท่านนะครับ ต่อไปนะครับ ตะโพนมอญมีรูปร่างลักษณะใหญ่กว่าตะโพนไทยนะครับ เสียงก็จะดังกว่ากังวานและทุ้มกว่านะครับ แล้วก็จะใช้บรรเลงในวงปี่พาทย์มอญนะครับ หรือบรรเลงในเพลงที่ออกสำเนียงมอญหรือพม่านะครับ ต่อไปนะครับ เปิงหรือเปิงมางนะครับ มีลักษณะเป็นคอกนะครับ มีทั้งหมด 7 ใบนะครับ ลูกเปิงจะมีทั้งหมด 7 ใบ ล้อมด้วยคอกนะครับ ไล่ลำดับเสียงทั้งหมด 7 เสียงนะครับ ใช้บรรเลงร่วมกับตะโพนมอญนะครับ ใช้บรรเลงในวงปี่พาทย์มอญหรือบรรเลงในวงปี่พาทย์ที่ใช้เพลงที่ออกสำเนียงมอญหรือพม่าเช่นเดียวกับตะโพนมอญนะครับ ต่อไปนะครับ กลองยาว กลองยาวใช้บรรเลงในวงกลองยาวนะครับ เพื่อกำกับจังหวะและสร้างจังหวะที่สนุกสนานนะครับ หรือจะใช้บรรเลงประกอบเพลงที่มีสำเนียงพม่านะครับ ต่อไปเรามาดูกันที่ใบงานนะครับ ในคำชี้แจงนะครับ ให้นักเรียนวาดภาพยกตัวอย่างเครื่องดนตรีไทยที่ใช้บรรเลงประกอบจังหวะและหน้าทับมาอย่างละชิ้นนะครับ และระบายสีให้สวยงามนะครับ นักเรียน ก็ขอให้นักเรียนนะครับทำให้สวยงามนะครับ แล้วก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ